คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางครั้งเราถึงเห็นท้องฟ้าเป็นสีแดง สีส้ม หรือสีชมพูสวยงามขนาดนั้น มันไม่ได้เป็นแค่ภาพสวยๆนะครับ แต่เบื้องหลังนั้นคือปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่ง วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจว่าทำไมเราถึงเห็นท้องฟ้าเป็นสีแดง ไปดูกันเลยครับ ปริศนาแห่งสีท้องฟ้า ในตอนกลางวัน ท้องฟ้ามักเป็นสีฟ้าสดใส แต่พอใกล้เช้าตรู่หรือยามพลบค่ำสีของท้องฟ้าก็เปลี่ยนไป เป็นสีแดง สีส้ม หรือสีชมพูอ่อนๆ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ความแตกต่างนี้เกิดจากอะไรกันนะ วิทยาศาสตร์เบื้องหลังสีแดงของท้องฟ้า คำตอบอยู่ที่การกระเจิงของแสงครับ 1. แสงแดดมีทุกสี แสงจากดวงอาทิตย์ที่เราเห็นเป็นสีขาว แท้จริงแล้วประกอบด้วยคลื่นแสงหลายสี รู้กินน้ำนั่นแหละครับ โดยแต่ละสีมีความยาวคลื่นต่างกัน แสงสีน้ำเงินมีความยาวคลื่นสั้นที่สุด ส่วนแสงสีแดงมีความยาวคลื่นยาวที่สุด บทบาทของชั้นบรรยากาศ โลกของเรามีชั้นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยโมเลกุลอากาศเล็กๆ อย่างไนโตรเจนและออกซิเจน รวมถึงฝุ่นละอองและไอน้ำ การกระเจิงของแสงสีน้ำเงิน ในช่วงกลางวัน แสงอาทิตย์เดินทางตรงมายังโลกในระยะทางที่สั้น แสงสีน้ำเงินที่มีความยาวคลื่นสั้น จะถูกโมเลกุลอากาศกระเจิงออกไปในทิศทางต่างๆ ได้ดีกว่าแสงสีอื่น ทำให้เรามองเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้า ยามเช้าและเย็น แต่ในช่วงเช้าตรู่หรือยามเย็น แสงอาทิตย์ต้องเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศในระยะทางที่ยาวกว่ามาก แสงสีน้ำเงินและสีเขียวส่วนใหญ่จะถูกกระเจิงออกไปจนหมดก่อนจะมาถึงตาเรา เหลือแต่แสงสีแดง และสิ่งที่เหลือและเดินทางมาถึงตาเราได้ดีกว่า คือแสงที่มีความยาวคลื่นยาว อย่างสีส้มและสีแดงทำให้เราเห็นท้องฟ้าเป็นสีแดง สีส้ม หรือสีชมพูสวยงามนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าความสวยงามของท้องฟ้าไม่ได้มีแค่ความหมายโรแมนติก แต่ยังมีวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจซ่อนอยู่ด้วยครับ คุณชอบท้องฟ้าสีอะไรมากที่สุด คอมเมนต์บอกเราได้เลย อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่องของเราเพื่อสาระความรู้สนุกๆอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ